สองพันห้าร้อย กว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนเนี้ย มันไม่เหลือแล้ว คำว่ากายที่ถูกต้อง ที่อาตมา วิจัยแยกแยะให้ฟังมาเนี่ย ที่ทำอยู่เนี่ย มันละเอียดสุขุมประณีต ที่เกินกว่าที่จะคิดเอาเองได้ คุณฟังไปเรื่อยๆเถอะอาตมา ทำไปวิจัยออกไปยี่สิบสองประเด็นยี่สิบสองนัยยะ ยี่สิบสองประเด็นยี่สิบสองนัยยะเนี่ย ซึ่งยังบอกไว้ด้วยต่อเลยว่าจะแยกไว้ให้มันมีนัยยะที่ต่างกันกว่านี้อีกก็ได้มันละเอียดละเอียดมากแล้วเอาละแค่ยี่สิบสองนี่ก็เหลือกินแล้ว ถ้าเข้าใจได้ขนาดประมาณนี้บรรลุอรหันต์ได้ หรือแม้ยังไม่ถึงยี่สิบสองข้อก็บรรลุอรหันต์ได้ แต่นี่ ข้อเดียวสองข้อมันยังไม่ถูกเลย แล้วมันจะไปบรรลุอรหันต์ได้ไง ความสำคัญอันนี้อาตมาก็เท้าความอ้างอิงถึง ผู้ที่มาบวชเป็น ภิกษุในศาสนาพุทธนี่อุปัชฌาย์พระพุทธเจ้ามีวินัยกำชับเลยว่าจะต้องสอนเรื่องแยกกายแยกจิต จากมูลกรรมฐานห้าคือผมขนเล็บฟันหนัง ซึ่งอาตมาวันนี้จะยังไม่อธิบายทีเดียวจะขอพูดโดยสังเขปเท่านั้นว่า ผมก็ดีขนก็ดี ผมขนเล็บฟันหนัง นะ ของเรานี่เป็นอวัยวะภายนอก ที่มันมี อวัยวะทั้งหมดมันมีสามสิบสองท่านเรียกว่าอาการสามสิบสอง นะ และอาการห้าเนี่ยมันอยู่ข้างนอก โดยหยิบเอาผมก็ตาม ขนก็ตาม ผมขนเล็บก็ตามฟันก็ตาม หนังก็ตาม เอา อันใดอันหนึ่ง มาวิจัย ว่าเมื่อใด ส่วนใด อย่างไร ของผมของขนของเล็บของฟันของหนัง มันไม่ใช่กายแล้ว มันไม่ใช่กายแล้ว และมันก็ไม่เป็นพีชะด้วย มันไม่ใช่ชีวะ มันไม่เหลือชีวะแล้ว มันเป็นแค่พีชนิยาม มันไม่เป็นกายเลย ไม่เป็นโดยเด็ดขาดเป็นอุตุนิยามเป็นวัตถุดินน้ำไฟลมไปเลย แต่ส่วนที่มันเป็นพีชะ มันเป็นชีวะ ยังติดอยู่กับกายของเรา ไม่ใช่เข้าไปติดอยู่กับร่างของเรา มันไม่ใช่กายแล้วเหมือนกัน พีชะก็ไม่ใช่กาย แค่นี้คุณฟังให้ดีเขาจะเข้าใจได้ง่ายไหม ส่วนที่พิจารณาจากผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละ มันยังอยู่ เอาอาตมาชัดถนัดที่เล็บ เล็บนี่มันยาวมาแล้วเนี่ย พ้นประสาท เล็บมันยาวมาพ้นประสาทของเราแล้ว มันก็ไม่ใช่กายแล้ว มันไม่มีเวทนาไม่ใช่วิญญาณ มันไม่รู้สึกอะไรจะตัดจะทำอะไรมันออกมามันก็ เฉยๆมันไม่ไม่ทุกข์ไม่สุข ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรต่ออะไรเลยในเล็บเนี่ยนะหรือขนผมก็ได้ไอ้ส่วนที่มันพ้นออกมาพ้นประสาทแล้วทั้งผมทั้ง ขนทั้งเล็บทั้งฟันทั้งหนัง หนังมันหมายชิดมันมันอธิบายยากกว่าเพื่อนในหนังเนี่ยโอ้เนอะมัน มันเหมือนกับขี้ใครถ้าขี้ใครมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ เป็นอุตุแล้วแต่ไม่ใช่ขี้ใครยังเป็น เกี่ยวส่วนชิดกับไปผิวหนังกับชิดแล้วก็ติดกับประสาทมันแยกยากมากเลย เพราะงั้นก็หนังนี่พิจารณาได้ยากกับเพื่อน นะ ฟัน มันแข็งก็พิจารณาได้ยากว่า จะ กรอเข้าไปถึงประสาทตรงไหน มันจะเจ็บอะไรนี่ก็ยังยาก นะ เพราะฉะนั้น เล็บเออชัดหน่อย ผม ขน ก็ได้ นะผมขนผมก็ยาวขนก็ ง่ายแต่ว่าขนมันก็เล็กนะผมมันก็ยาวมันก็เล็ก เอาเล็บดีกว่าง่ายมาก นะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้ เล็บเรานี่ถ้ามันหลุดออกไปจาก ร่างของเราแล้วออกไปเป็นอีกชิ้นหนึ่งต่างหากเลยเนี่ยไม่เป็นชีวะแล้ว เป็นอุตุธาตุ เป็นธาตุวัตถุเป็นธาตุดินน้ำไฟลมอันนี้แน่นอนมันไม่ใช่กายของเราแล้ว แต่พวกที่ติดยึด คุณผู้หญิง เล็บของฉัน หักแล้วจะเป็นจะตายเลย เล็บของฉันโอ้ ไม่มีเล็บที่มันไม่งามมันไม่ยาวเหมือนเขาก็ไปปลอมเล็บมาของฉัน ไอ้ไปปลอมมาก็รู้ว่าตัวเองไปปลอมมาเป็นเล็บของฉันนะ แต่มันไม่ใช่เล็บของฉันเลยนะเล็บปลอมถ้าเล็บปลอมนี่หักลงไปอีกโอ้ยเล็บฉันหัก เห็นไหมว่ามันจะบ้าไปกี่ชั้น ยึดติดเป็นเราเป็นของเรา อย่างนี้เป็นต้นเอาพออันนี้นี่แหละคือความติดยึดแล้วก็เป็นทุกข์เป็นสุขยึดเป็นเราเป็นของเรา ออกมาเข้าลึกไปที่ว่าเป็นกายหรือไม่ใช่กาย สิ่งที่ยัง เป็นตัวอยู่ในตัวติดอยู่ในร่างอยู่เล็บมันยังอยู่กับตัวเราเนี่ย ซึ่งมันจะตัดจะ อะไรมันก็ไม่เจ็บละ ถ้ามันไม่ ติดอยู่กับประสาท กระเทือนถึงประสาทมันก็ไม่เจ็บไม่อะไรไม่มีเวทนาไม่มีความรู้สึกทุกข์สุขอะไร แต่มันเป็นชีวะนะ เดี๋ยวจะมีอธิบายไว้ในพวกนี้ละเอียดจนกระทั่งไปหลงผิดกันจนกระทั่งไปบูชา ผู้ที่ปฏิบัติธรรมภิกษุที่ตายแล้วไม่เน่าอะไรเนี่ยแล้วก็ไปกราบบูชายกย่องร่างที่ไม่เน่ากันนี่ตั้งๆที่มันมิจฉาทิฏฐิ หรือว่าเป็นของพิเศษไอ้นี่มันน่าสงสารมากเลยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะอธิบายไปคือพูดไปแล้วมันจะไปหักล้างที่เขาหลงผิดกันเนี่ยโอ้น่าสงสาร ถ้าอาตมาไม่เอามาไขพวกนี้เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องกันหรอกนะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ใช่กายแล้วมันเป็นอุตุนี่ไม่ใช่กายสองเป็นพีชะก็ไม่ใช่กาย แต่เป็นพีชะนี่เป็นชีวะเหมือนพืช มันเป็น พลังงานที่เป็นชีวะระดับพืช แต่มันเล็บของคนน่ะมันไม่ใช่เป็นพืชหรอกแต่ ความรู้สึกเวทนามันเป็นเช่นเดียวกันกับพืช มันจึงไม่มีบาปไม่มีบุญ ไม่มีชอบไม่มีชังไม่มีรักไม่มีชังไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เหมือนกัน พืชมันก็ไม่มี ติดอยู่ที่คนมันก็ไม่มี เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำให้จิตของเราเป็นพีชานี้ได้ไม่สุขไม่ทุกข์และไม่ทำบาปไม่ทำบุญเพราะจบบาปบุญนะ ไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีแต่มีกุศลนะอกุศลไม่ทำ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือทำจิตสร้างจิตให้จิตมีคุณวิเศษมีคุณลักษณะพิเศษอย่างนี้ให้ได้ ให้ได้นี่คือ เครื่องชี้บ่งเครื่องชี้ว่าเป็นคุณสมบัติของพระอรหันต์ มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะถ้าคุณไม่รู้อย่างนี้แล้วคุณจะทำถูกต้องได้ไงปฏิบัติธรรม อย่าเพิ่งท้อนะฟังแล้วว่าโอ้โหทำไมยากจังเลย โอ้โหเรือหายเลยยากขนาดเนี้ย นะก็อย่าเพิ่งท้อ มันมันมันไม่ถึงกับ หรือความสามารถหรอกคน ถ้ารักทางนี้เราจริงได้นะ ไปตามลำดับตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งศีลข้อสองศีลข้อสามไปเราก็จะได้ไปตามลำดับปฏิบัติให้ถูกตามลำดับเถอะเราจะได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นทำจิตให้เป็นพีชะได้เนี่ยเป็นฐานนิพพานแล้ว แม้มันจะอยู่กับร่างของเราก็อาศัยได้และมันก็ไม่ทุกข์ไม่สุขประเด็นของอริยสัจสี่ แต่เป็นชีวะอาศัยจิตวิญญาณเราเป็นสภาพนั้น ทำได้โดยไม่ยากทำได้โดยไม่ลำบากไม่อนุ คือ อนุโลมให้มันมีแต่ไม่ต้องไปอนุโลมต้องเจ็บปวดอีกไม่ไม่ไม่มี ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหมดและหมดเจ็บโอ้เล็บเราก็เจ็บอีกแล้วออกตั้งแต่มันไม่ใช่กายแล้วแล้วมันเจ็บอีกมันไม่ขึ้นมาหรอก ไม่ขึ้นมาหรอกเล็บที่มันออกไปที่มันไม่ไม่ไม่ทำงานกับประสาทแล้วมันเป็นพีชาแล้วเนี่ยแล้วมันก็จะกลับมาเจ็บอีกทีนึง ไม่มีไม่ไม่ไม่มีแต่มันจะออกไปไปไปเป็น สุดท้ายหักออกจากของเราก็ไปกลายเป็นวัตถุเลย เพราะฉะนั้นคำว่ากายนี่คือต้องมีเวทนาต้องเจ็บต้องปวดต้องรักต้องชังต้องมีวิบาก จึงเรียกว่าจิตนิยาม แล้วคุณต้องทำให้ได้กรรมนิยามคือการกระทำกระทำกระทำใจในใจกระทำเกี่ยวข้องกับวัตถุด้วยเป็นภาวะสอง ต้องเกื้อกูลกันแล้วก็อาศัยสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นไปหลับตาปฏิบัติไม่มีวัตถุไม่มีอะไรกระทบตาหูจมูกลิ้นกายเกี่ยวข้องด้วย อุปกรณ์ในการปฏิบัติมันไม่ครบ อุปกรณ์การปฏิบัติมันไม่ครบมันก็ไม่สำเร็จผล ไม่ครบเอามากๆเลยนะตาหูจมูกลิ้นกายตั้งห้าทวารไม่มีคุณไม่มีใจทวารเดียว แล้วมันจะไปปฏิบัติได้ผลอะไรล่ะ มันเพลินๆนะขณะที่ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นของหยาบนะ แต่คุณเพลินไปกับไปเอาที่เก่งไม่เก่งที่เป่งเลยไปเอาจิต เฮ้ยขนาดหยาบนี่ คุณยังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นผู้ที่ไปปฏิบัติเอาแต่จิต ไม่มีสภาวะสอง ผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย คุณจึงไม่มีสิทธิ์มีสภาพกายมีสภาพเทวะมีสภาพคู่ ที่คุณจะปฏิบัติรูปนามอะไรต่ออะไรให้เป็น อะไรอะไรสำเร็จได้เลยไม่มีเลยคุณกลายเป็นคนไปปั้น รูปใหม่ ปั้นอรูปใหม่ปั้นรูปใหม่ เป็นมโนมยอัตตาหรือเป็นกายสามนิรมานกายสัมโภคกาย อธิสมานกาย และก็หลงไว้นั่นเป็นจริง มันไม่มีเลย มันก็เลยไปเป็นภพเพ้อเพ้อฝันฝันเวิ้งว้างเวิ้งว้างแล้วก็หลงว่ามีตัวตนจริงจริงจริง